โอเค วันนี้นะครับเราอยู่ในเซิร์ฟผมขอไปขอพูดก่อนนะ ชื่อเซิร์ฟไม่จังไรเกินนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาบวกกันนะครับสำหรับใครที่ตามผมมาก็น่าจะได้ของตาม
นินจาไม่ได้อยากบวกกับนินจา ไก่นินจามาหน่อยนินจานินจาน้องชายสุดที่รักของพี่
น่าจะเป็นของโปรโมชั่นเลยนะครับทุกคน ก็ตามนี้นะครับ น่าจะเป็นเซตพวกนี้เลยนะครับ
มาดิ
ทุกคนก็ผมขอไม่เปิดโปรโมชั่นแล้วกันนะครับ วันนี้เพราะว่าผมขี้เกียจพับหน้าจอนะครับโอเค ไม่ใช่ว่าขี้เกียจหรอกเพราะว่าแอดมินยังไม่ได้ทำรูปโปรโมชั่นมั้งเนาะก็โอเค วันนี้เราไปบวกกันดีกว่านะครับ เหมือนแบบเด็กในเซิร์ฟนี้มันอยากเจอของดี ผมก็เลยจะจัดให้นะครับ auto เปล่าเซิร์ฟเนี้ย
ฮะ
ยิง auto เปล่าเซิร์ฟเนี้ย
ใช่ครับไก่เอ้ย
เล่น stream อยู่ไม่น่าจะได้ไปดู
เขาทำคลิปเขาทำคลิป
stream อยู่ปะ อ๋อทำคลิปไม่เหรอ
นินจาที่ผมได้ป่ะนินจา
โอ้โหขนาดยืนให้ยิงก็ได้ยิงไม่โดนเซ็งว่ะ มีแต่ไก่ที่เซิร์ฟนี้น่าจะ
ไปนินจาไป
โอ้โห
นินจาที่ผมนินจาที่ผม
โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงนะ
โอเคโอเค สวย เอาไก่น่ารัก
โง่อะไรอ่ะ รับตี้รับตี้ รับตี้รับตี้รับตี้ผมรับตี้ผม
มันตึกไปพี่นินจาขึ้นนินจาตึกพี่นินจา
อ่ะ
เฮ้ยมึงใครยิงมึงพี่กลัวกูเตะหน้าให้
เลือดเหลือตั้ง60แล้วน่ะ
มาดิมาดิ
เลือดเหลือ60เลยนะทุกคนเมื่อกี้
เอานินจาตายแล้วเหรอเพื่อน เพื่อน love
อ้าวทำไมเกิดในเซิร์ฟไม่ได้อะ
เพื่อน love ของน้อง
เกิดได้นี่หว่า ไม่โยกไม่ได้นะไม่ได้อ้างหรอกนะทุกคนไม่ได้อ้างจริงไม่ได้อ้างเลยไม่ได้อ้างเลยไม่ได้อ้างจริง <laughs> ไม่ไปเล่นโง่ๆอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไปเล่นก่อเหล็กมาเว้ย เอาใหม่เมื่อกี้นึกว่าเป็นก่อเหล็กแบบว่าจะยืนให้ไก่ยิงแค่หน่อย
เอ้ยเย็นนี่หนึ่งว่านินจาไก่เอ้ย
มี2-1ก็ได้นะนี่ ปากอะดีไว้ก่อน โอ้ยกำลังจะใส่แม็กเลยรีบยิงทำไมอะ
พี่กูตายอีกแล้ว
โอ้ ผมกำลังจะใส่แม็กเลย
พี่กูตายสองรอบแล้วน่ะ พี่คนนี้โคตร
จาไก่จังอะนินจานินจาทำไมเองไก่จัง
เลขศูนย์โคตรคมอ่ะ เลขศูนย์โคตรคม
ไม่ได้คมหรอก
ผมกิบอะผมยังมีดอะ
แน่นอนแน่นอน
กำลังจะใส่แม็กเลยอะรีบยิงเก
เอ้าจะไปรู้เลย
ิน
มันได้บอกว่าจะใส่แม็กก่อนนะ
กดแถบใส่แม็กอยู่อ่ะโอ้โห
นินจาที่เองเหงา
ไหนดูดิ
โอ้เดฟยิงกันสองคนมันน่าจะตายไปนะ
ไม่เปิดผมไม่ได้เปิด เงียบบีไม่ต้องพูดนินจามันอยู่
เออแรงนะแรงนะ
อยากโดนนัว
แต่ว่าเขาเรียกปานตายนะ เบบีกันทั้งนั้นเลยโอ้เซ็งว่ะแอดมินมันใส่ของโกงเนี่ย ใช่ป่าวะ อันนี้ตึกเท่าไหร่ตึก94อันนี้ ตึกอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่หว่ามันก็เท่ากันนี่หว่า
ใครอะ
เอ้ยมาเก็บเซตผมทำไมอะเฮ้ย
ขอได้ปะล่ะ
เอาก็นินจาเขาเก็บ2อะนะ
โอ้นินจาไก่อ่ะเองไก่อ่ะ
ขอตอบแชทแป๊บนึงนะครับ เอ้าไอ้เหี้ยมึงโดนวาร์ปมาดิโอ้โห เอ้ยวาร์ปมาอย่างนี้เลยเหรอ
นี่เลยเห็นไหมแอดมินเซิร์ฟนี้เป็นอย่างนี้แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้ว่าผม
เลยไม่มีคนเล่นไง
เข้าอีกทางนึงไม่เห็นเหรอ ก็พี่ยืนนิ่งเองอ่ะ ก็พี่ยืนนิ่งเองอ่ะพี่เนี่ย
ดูอีกจอยังอยู่เห็นวาร์ปมาอยู่เมื่อกี้
เนี่ย ไอ
แอดมินเป็นอย่างนี้ไงเห็นยังเซิร์ฟเลยไม่มีคนไง
้ ผมวิ่งไหว เอาผมจะก็ผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วาร์ปมาต่อหน้าเลยเมื่อกี้มองอีกจอยังอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ไอ้เนี่ย
เห็นอยู่
พี่ยืนอยู่
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วปะหลุดแล้วหลุดแล้ว
เฮ้ย ทุกเม็ดไม่ตายโป
เปล่า
เปิดก๊อตเปล่า
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด เดี๋ยวพี่โทรไปพี่
แป๊บนึงนินจาเราแป๊บ
ไม่ได้เปิดก็ stream ลงกลุ่มดีเวลาใครเขายิงจะได้รู้ว่าแอดมินไม่ได้โกง
พี่นินจาพี่นินจามาเนี่ยพี่นินจามาของพี่นินจามาของ ผมมีอะไรพี่
โอ้ตาย โอ้เหลือตั้ง50โอ้เหลือ50ได้ไงวะ เฮ้ยแต่คนก็เริ่มมาเยอะนะตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะครับ
พี่นินจาพี่นินจามาของพี่นินจา
เอาอะไรอ่ะ เซตนี้ก็มันแล้วนะเนี่ย โอ้โห
พี่เอาไปยิงนะพี่ระวังมันตายนะ ได้เม็ดอะ พี่เอาเก่งไอ้เก่งหน้าลาบอะไอ้เก่งหน้าลาบอะไอ้เหี้ยเก่งอะ เก่งไอ้เหี้ยเก่งอะไอ้เหี้ยเก่งอะ
อยากโดนอ่ะมาทางไหนไหนเซ็ตอะไรแก
พี่เอาไอ้เหี้ยเก่งมันไม่รู้มันไม่รู้พี่มันไม่รู้มันไม่รู้
ไม่รู้มันไม่รู้ แต่ขอแบบเล่นดีๆกันสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ
คมเกินนี่กูบอกเลยคมเกินพี่คนเนี้ย
ผมยังมีด
ผม ผมอยากโดนนินจาแบบ
ผมไม่ไหวกับพี่อะ
ผมอยากโดนนินจาโถมอ่ะ
ปล่อยดิยังไม่ได้ลองกันเลยรู้ไหมยังไม่ไหว
โถ
ไม่เอาไม่เอาไม่ไหวไม่ไหวคมเกิน
นินจาไว้ดินินจา
กดซื้อมาไม่ได้
พี่นินจาพี่นินจา มัน
เล่นธรรมดาไปก่อนนะครับ แป๊บนึงนะทุกคน <laughs> มีการรับหน้าจอไปคุยธุระด้วยนะ มาจริงๆนะ
อ้อมหลังเหรอฮะ ลุมเป็นสิบ
เฮ้ย ตัวละครกูบั๊กก็เปล่าวะ
เออจะตายกูจะตาย
ตัวละครกูบั๊กเปล่าวะยิงทุกเม็ดแล้วไม่ตาย โอ้โหเก่งได้รอบเดียว เกิดช้าเนาะเซิร์ฟนี้ แต่มันก็มันไม่ได้เบอร์เกินอะ
โอ้แอดมินยิงหัวจะยืนด้วยไม่ตาย
ผมว่ามันยิงได้นะผมไม่ได้เกียร์นะเพราะมันเซิร์ฟนี้ชอบ
กูยอม
ผมก็ขอไม่เกียร์แล้วกันนะครับแอดมินให้อะไรมาก็ไม่รู้โอ้เลยสาระ โหโคตรเยอะ
เหี้ยตัวโคตรถึก เป็นตัวละครเติมเท่าไหร่วะแสนหนึ่งปะเนี่ย
ว่า
ฮะตัวเติมต้องเติมแสนหนึ่งปะเนี่ยถึกขนาดเนี้ย
นินจาผมอยากโดนของฮ่องกงนินจามาจัดให้ผมทีดิ ป้านินจา
โอ้ เฮ้ยผมว่าตัวละครผมบั๊กก็แหละ ทำไมผมตายง่ายว่าคนอื่นแบบโคตรถึกเลยนะ ไอ้วินตัวละครผมบั๊กก็เปล่าวะ
เอ้ยผมอยากหนึ่งไก่นินจา
มาดิ
มามามาเอ๊ะมาพี่นินจามาตัวละครนะพี่นินจามา พี่นินจาผมเอาให้
เนี่ยเล่นเล่นตัวละครเนี่ย
นินจามันไก่ว่ะเริ่มเนี้ยเนาะ
ตัวละครมึงไงโคตรโหดเลยโคตรถึกเลยตัวละครมึงไงเฮ้ย
ตัวถึกชิบหาย
ก็ของผมอ่ะกินด้วยยาเก่งทนนานอึดทนนานเอาทีอึดทนนานผมบอกเลย
นี่ไงถึกทนนาน อึดทนนานใช่ไหม ให้สำหรับเองคนเดียวเลยน้องชาย เนี่ยสำหรับมึงคนเดียวเลยตัวละครโคตรถึกเลยตัวละครมันอะถึกจริง
พ่อไงนินจาโง่หรือควายขยันตะเวน
สวย
ชุดเดียวพอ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 เขาเรียกอะ
พ่อไงนินจาควาย
พี่นินจาพี่นินจาพี่นินจามาพี่นินจามาดิพี่นินจาพี่นินจามาตัวละคร
อุ้ย อุ้ยใจเย็นเพื่อน
พี่นินจามาตัวละครพี่นินจา
โอ้กูบอกว่าใจเย็น โอเคเดี๋ยวรอบสุดท้ายนะเดี๋ยวผมขอไปทำธุระก่อนเพราะว่าผมมีธุระนะครับก็เลยไม่มีกระจิกกระใจจะเล่นเลยมีจิตใจจะทำธุระนะครับตอนนี้เดี๋ยวขอไปทำธุระก่อนเนาะเดี๋ยวรอบนี้เผื่อรอบหน้ามาเดี๋ยวมาจัดให้ใหม่ละกันนะครับทุกคนมาจะเล่นดีๆ
พี่นินจามาพี่
รอบนึง เล่นตัวนี้แหละขี้เกียจดิสมาตัวนี้ก็โหดเหมือนกัน
ได้
กลัวแอดมินสู้ไม่ได้แอดมินตัวโกงๆอ่ะ
เจ็ด
เราเล่นดีๆสักรอบนึง
นินจาไก่อ่ะ
ผมจะลองเล่นดีๆ
ผมขอยิงนินจาก่อน เอ้ยอย่ายิงดิผมอุตส่าห์ยิง
เฮ้ยมึงจังไรเอาเซตอะไรใหม่วะนะ มึงเอาเซตอะไรใหม่วะ
มึงเคยโดนแบนปะ ไอเบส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 มึงอย่าพูดดิ เอ้ยแล้วกูพูดในไมค์ได้ไงวะจะพูดในไมค์ทำเพื่ออะไรวะ
นินจาอยู่ไหนอะ
เฮ้ยขอโทษผิดคน ชิบหายแล้วผิดคนซวยเลยกู ไอ้ยังไม่เปิดก๊อตเปล่าวะ
มาดิมาดิ
ไอ้ยังไม่ก็ถึงไม่ถึงกับกู
โอ้ไปดีกว่าไม่มีคนเล่นแล้วที่บ้านเล่นอย่างนี้
โอ้ ไอ้ยี่มันเปิดก๊อต
มาดิมา
โอ้งั้นก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้แอดมินก็เปิดก๊อตนะครับตัว
นินจาทำอะไรไว้นินจามาเหอะนินจา นินจา
ดูสภาพแอดมินดูสภาพแอดมิน ก็อย่ามาเล่นละกันนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ก็อย่ามาเล่นละกันนะครับงั้นผมไปได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
นินจาทำอะไรนินจา
ฮะ
<laughs>